วัดคาเฟ่พาเที่ยววันนี้นะคะ เราพาทุกคนมาอยู่กันที่จังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางไปวัดโสธรวรารามวรวิหารนะคะ ซึ่งเดิมวัดนี้นะคะก็มีชื่อว่าวัดหงส์นั่นเองค่ะ สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะคะ หลวงพ่อพุทธโสธรเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดฉะเชิงเทรากันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เตรียมดอกไม้นะคะ เพื่อที่จะไปไหว้หลวงพ่อโสธรนะคะ มันก็จะมีอุโบสถอยู่สองหลังนะคะ ซึ่งหลังใหม่นี้ก็จะประดิษฐานหลวงพ่อโสธรองค์จริงไว้นะคะ แต่เดี๋ยวเราอ่ะจะไปไหว้กันนะคะ ที่โบสถ์ตรงนู้นกันก่อนนะคะ ซึ่งเป็นหลวงพ่อโสธรองค์จำลองนะคะ วันนี้นะคะมันก็เป็นวันธรรมดาคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็มีมาเรื่อยๆนะคะ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ วันหยุดอะไรอย่างเงี้ย คนมันก็จะ
这次我真的睡着了。
เยอะมากๆเลยอะค่ะ
ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปเข้าไปไหว้พระนะคะ คนเยอะมากเลย คนเยอะมาก นี่นะคะก็ไหว้พระเนาะคนก็ไหว้พระคนมาไหว้พระแล้วก็มาแก้บนกันเยอะมากนี่ขนาดวันนี้เป็นวันธรรมดานะคะ แต่ว่าคนก็เยอะมากเหมือนกัน
และนี่นะคะก็เป็นด้านในของอุโบสถที่ประดิษฐานหลวงพ่อโสธรองค์จำลองไว้ เหตุที่ต้องสร้างหลวงพ่อโสธรองค์จำลองขึ้นมานั้น เขาก็มีเรื่องเล่าอยู่ว่า ด้วยเพราะหลวงพ่อโสธรนะคะ มีลักษณะอันงดงามมาก เลยมีผู้คิดเองว่าจะมีคนประสงค์ไม่ดีมากระทำการต่างๆกับหลวงพ่อโสธรองค์จริง จึงได้จัดทำพระพุทธรูปปูนปั้นองค์ใหม่ขึ้นมานั่นเองค่ะ ความศักดิ์สิทธิ์และอิทธิปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อโสธรเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้ที่มีศรัทธา และทำให้มีประชาชนเป็นจำนวนมาก ต่างหลั่งไหลเข้ามากราบไหว้ ขอบารมีจากหลวงพ่อปกป้องคุ้มครอง และขอน้ำมนต์จากหลวงพ่อมาทำยา ปรากฏว่าโรคหายนะคะ จนกลายเป็นกิตติศัพท์ที่โด่งดังกันไปทั่วเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นด้านนอกนะคะ รอบๆอุโบสถนะคะ ก็จะมีนะคะพระพุทธรูปนะคะ
这一次我真的睡着了。
ปางต่างๆนะคะ ให้เราได้กราบไหว้แล้วก็ทำบุญกันนะคะ เมื่อเราไหว้หลวงพ่อโสธรองค์จำลองเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังไปที่โบสถ์หลังใหม่นะคะ ซึ่งมันก็ไม่ไกลกันมากนะคะ ก็คืออยู่คนละฝั่งถนนนั่นเองค่ะ นะคะ โบสถ์นะคะมีความสวยงามมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูด้านในกันค่ะ เดี๋ยวเราก็ซื้อดอกไม้กันก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้เข้าไปกราบหลวงพ่อโสธรนะคะ และนี่นะคะก็เป็นหลวงพ่อพุทธโสธรองค์จริงนะคะ ซึ่งโบสถ์นี้นะคะเขาก็ไม่อนุญาตให้จุดเทียนจุดธูปด้านในเนาะ แต่ก็สามารถเข้ามากราบไหว้กันได้ตามปกตินะคะ
这次我真的睡着了。
ไหว้พระกันเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปหาของกินกันค่ะ
ก็แบบขนมจาก
นะลูกอ่ะ ยี่สิบบาทห้าร้อยเดี๋ยวร้อยไปหกมัดไปหกมัดร้อยไปลูกไป
ใหม่ย่างหอมๆใหม่ๆ นะคะ
อ่ะน้องชิมใบเตยลูกชิมใบเตย
นี่
อ่ะชิมใบเตย
น่าทานมาก
น้องอ่ะ
มันจะมีสองสองอัน
เอาหกมัดร้อยเลยลูก
สองอย่าง
รับหมดเลย
มีเผือกกับใบเตย เนาะ โอ้หลังนี้ นี่ได้ขนมเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม นี่ นะคะขอบคุณค่ะนะคะ ใครมาก็แวะซื้อได้นะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินทางข้ามแม่น้ำบางปะกงนะคะ ซึ่ง มองเห็นวัดโสธรวรารามวรวิหารนะคะ ก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปวัดสมานรัตนารามนะคะ นี่ก็เป็นซุ้มประตูวัดสมานรัตนารามนะคะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปไหว้พระพิฆเนศกันค่ะ เดี๋ยวเรานะคะก็แวะลอดท้องพญาเต่าเรือนนะคะ ก็ มีความเชื่อเรื่องการทำมาค้าขึ้นนะคะ
ก็มีหนู นะคะ เขาชื่อว่าไอ้ขาวกับทองกวาว หมู่บ้านแห่งหมู่บ้านทุ่งวัดสมาน
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะเข้าไปกราบไหว้นะคะ พระพิฆเนศนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นพระพิฆเนศนะคะ ปางนอนเสวยสุขนั่นเองค่ะ ที่ทำให้วัดสมานรัตนารามแห่งนี้นะคะมีชื่อเสียง
这一次我真的睡着了。
และเป็นที่รู้จักแก่คนทั่วไปอย่างกว้างขวางนะคะ ด้วยความศักดิ์สิทธิ์นะคะ เมื่อมีผู้ใดมาขอพร ก็มักจะสำเร็จสมดังใจหวังค่ะ จนทำให้เป็นที่นับถือของคนทั่วไปอย่างรวดเร็วนะคะ พระพิฆเนศปางนอนเสวยสุของค์นี้ มีเนื้อองค์เป็นสีชมพู และอาจเรียกได้ว่าเป็นพระพิฆเนศองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะ พระพิฆเนศมีหนูเป็นบริวารนะคะ และในความเชื่อของผู้ที่เคารพและสักการะขอพรเป็นประจำนะคะ ก็เชื่อว่าถ้าอยากได้สิ่งใดก็ให้ขอพรนะคะ ให้กระซิบที่หูหนูนะคะ แล้วเจ้าหนูบริวารนะคะ ก็จะนำความไปบอกท่านพระพิฆเนศนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปเที่ยวบริเวณรอบๆวัดกันนะคะ นี่ก็เป็นท้าวมหาพรหมนะคะ ก็นิยมกราบไหว้ขอพรในเรื่องหน้าที่การงานนะคะ เจ้าแม่กวนอิมของที่นี่นะคะ ก็เป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเช่นกันค่ะ ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันค่ะ
คือเราพามากินนะก๋วยเตี๋ยวหมูริมทางนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณ กินง่ายๆ โบราณ อืมอันนี้เป็นน้ำมา อันนี้แบบไม่ต้องปรุงเลยนะไม่ต้องปรุงก็อร่อยเพราะว่าเขาใช้แบบเป็นมะนาวโซดาบีอะ ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาห้าโมงนะคะ
这次我真的睡着了。
เกือบหกโมงเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาที่พักกันดีกว่าค่ะ
อันนี้เป็นห้องพัก นะคะแบบมันก็จะเป็นบ้านแบบเป็นหลังๆเข้าไปดูข้างใน ข้างในก็จะเป็นแบบเตียงเดี่ยว ห้องใหญ่เนาะ ก็จะแบบเป็นเตียงเดี่ยวนะคะแบบนี้มีโซฟานะคะมีโทรทัศน์ เครื่องปรับอากาศ ห้องแบบห้องใหญ่มากก็จะมีตู้เย็นจะเป็นห้องน้ำ นะคะดีอะ
เดี๋ยวพวกเราทีมงานวัดคาเฟ่นะคะ ก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ให้ช่องวัดคาเฟ่ด้วยนะคะ